นี้เราก็จะมาเรียนรู้ ในการทำ Product Animation นะครับ ก็ นำภาพรูปถ่ายรูปเดียว นะฮะมา ทำการเคลื่อนไหว แล้วก็ให้มัน movement คือวิ่งเข้ามา ก็ ในไฟล์งานที่ มีให้ทางนักศึกษาก็ ก็จะเป็น Photoshop นะครับ ก็คือมี โลโก้ Bangkok U นะครับ ทำใน Illustrator แล้วก็หรือพิมพ์ใน Photoshop ก็ได้ แล้วก็ Product Shot นะครับ แล้วก็มี มีเงา นะครับ แล้วก็ Background โอเค ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ของการ Lighting การจัดแสงก็คือมีแสงอยู่ ด้านบนนะครับ โอเค เราก็มา เริ่มทำก็ เปิดโปรแกรม After Effect โอเค สิ่งแรกก็คือ เรา import เข้ามานะครับ import ไฟล์ แล้วเราก็ เลือก ไฟล์งานเข้ามา ก็ให้ import as จาก footage เนี่ยนะครับ เป็น composition ก็คือเมื่อเรา ทำงานในโปรแกรมอื่นของ Adobe ที่แยก layer แล้ว แล้วเราก็เรียกเข้ามา ก็ให้ ไม่ต้องมาเป็น footage เพราะ footage ก็คือเป็นภาพเดียวนะก็เป็น composition เข้ามา โอเค คราวนี้เราก็เข้าไปดู ก็มี background นะครับ มีรูป โอเค อย่างแรกเราก็เอา background เข้ามานะครับ แล้วเราก็ เหมือนเดิม เปลี่ยนชื่อ เป็น บี ยู เฉยๆ แล้วก็เป็นสี เปลี่ยนสี layer เอาขวดเข้ามานะครับ เอา text เข้ามาวาง โอเค นี้ก็เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนสี layer เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนสี layer โอเค ตอนนี้ก็ เราก็เอา เงาเข้ามาวาง ใต้ ขวด ใต้ layer ของขวดนะครับ ก็เปลี่ยนชื่อ สี layer แล้วเราก็เอา lighting lighting ลงมา วางไว้ข้างบน แบบนี้ โอเค สอง layer ที่เราไม่ต้องไปวุ่นวายกับมันก็คือ บี จี background เราก็ล็อกมันไว้ นะครับเหมือนกับ lighting ก็คือล็อกมันไว้ คราวนี้ การเคลื่อนไหว ของ cosmetic ขวด น้ำหอมหรือเนี่ยเข้ามาก็คือให้วิ่งจาก ให้วิ่งจาก ฝั่งซ้ายนะครับเข้ามา ตรงกลาง วิ่งมาด้วยความเร็วพอสมควรแล้วก็มาหยุดนะครับอันนี้เราก็เลยจะจัดการโดยการเคลื่อนไหวโดยใช้ new object ในการ control นะครับ โอเค ครั้งแรกเราก็คลิกขวานะครับ ไปที่ new ไปที่ new object ก็ ตั้งชื่อใหม่ ว่าเป็นฝั่งขวา อันนี้เราก็มาดูว่าเราจะต้องตั้ง เอา layer ของ นูอันนี้ มาไว้ ปลายของ ขวด นะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็ทำ เพิ่มอีกอันหนึ่งเป็นฝั่งซ้าย นะครับ เป็นสี แล้วก็เปลี่ยนชื่อ โอเค ตอนนี้เราก็เอาฝั่งซ้ายนะครับ ย้ายมา ฝั่งซ้ายอันนี้ โอเค เราจะให้ฝั่งซ้ายเป็นการ control ของขวด แล้วฝั่งซ้าย เอ้ย ฝั่งขวาโทษ ฝั่งขวาจะเป็นการ control ของ Product นะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายก็ control ฝั่งขวาอีกทีนึง โอเค คราวนี้ text ก็ ให้ไปเป็นส่วนหนึ่งของขวดก็คือใช้ parent นะครับเอา แทรกไปวางที่ขวด นะครับ แล้วขวด ก็ไป เป็น parent ของ null ฝั่งขวา แล้ว null ฝั่งขวาก็ไปเป็น parent ฝั่งซ้าย นะครับ เราจะให้เข้ามาที่แค่สองวินาทีก็พอ นะครับ โอเค เข้ามาโดยเหมือน เข้ามาจากฝั่ง ซ้ายเข้ามาขวา ก็คือขวดเนี่ยมันจะหมุนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นขวดหมุนเนี่ยไอ ในรอบขวดเนี่ยก็จะต้องหมุนตาม อันนี้มีวิธีที่จะทำให้มันดูเหมือน realistic ก็คือเราก็ต้องทำ โลโก้ของแบรนด์อยู่รอบๆขวดนะครับ วิธีก็ คือ ให้ บี ยู Text เนี่ย ไป ทำ Pre-com Pre-compose นะครับ Pre-compose ก็คือ เป็นการ ทำงานในตัวมันเองนะครับ คลิกโอเค แล้วเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปในนั้น ก็จะเห็นว่ามี layer ของ text ที่เราทำกราฟิกไว้ อันนี้เราจะทำให้รอบก็คือเราก็ ทำสี่ชิ้นนะครับ ก็คือโดยใช้ copy แล้วก็ paste มัน นะครับ แล้วเราก็ เลื่อนมัน ไปทางขวา เลื่อนไปทางขวา ก็คือ ให้แกประหว่างที่ ของขวดตรงนี้นะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยเท่ากัน เราก็เช็คอีกทีนึงก็ได้ นะมันก็จะมี space เหลือตรงนี้ฝั่งซ้ายนิดนึง ฝั่งขวานิดนึงนะครับ เราก็ขยับ เราก็ขยับ ไปนิดนึง ประมาณนี้ โอเค เสร็จแล้วเราก็ทำอีกสองชิ้น นะครับ ก็คือลากกลุ่มแล้วก็ copy paste แล้วเราก็ ลากออกมา ลากไปด้านขวาเหมือนกัน จับวางเลื่อนไปก็ได้นะครับ หรือใช้ ไอคอนที่ตัวเป็นลูกศรในการย้ายก็ได้ ย้ายทางขวา โอเค คราวนี้เราก็ได้มาสี่ชิ้นนะครับ เรากลับไปดูที่ ไฟล์งาน ก็จะเห็นว่ามันมี ใน layer ของ text เนี่ย มีอยู่สี่ชิ้นนะครับ คราวนี้ เราจะรัดยังไงก็คือ เราใช้ ขวด ไปที่ layer ขวดนะครับ ไป copy แล้วก็ไป paste แล้วเราดันขวดเนี่ย ไป ไว้บน บี ยู text นะฮะ เราเปลี่ยนชื่อจะได้ไม่งง เป็น แล้วก็อย่าลืมให้เป็น เป็นชิ้นงานของ layer ของ null ด้วยนะครับ แล้ว ขั้นตอน ก็จะสังเกตว่าในจอเนี่ยก็จะเมื่อ layer ของ ขวดที่เรา copy แล้วเปลี่ยนชื่อเป็น mat เนี่ยอยู่ด้านบนมันก็จะบัง บัง เทค ที่อยู่ข้างบนขวดอันแรก เสร็จแล้วเราก็ใช้วิธี ใช้ alpha ก็คือไปที่ บี ยู layer ของ บี ยู text ก็คือข้อความ ไป ทำ alpha matte ชื่อใหม่ นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะเข้ามาแล้ว คราวนี้เราลองเช็คดูก่อน ว่ามัน เลื่อนไหม โอเค ก็ ดูเหมือนหมุนรอบตัวได้ เราก็ โอเคละตอนนี้นะครับ ว่า text มันโอเคไหม ลองเลื่อนดู โอเคก็หมุนรอบตัวแล้วนะครับ โอเคเราก็จัดการเลื่อนโอเค อันนี้ เราเอาไว้ ไว้ไว้ข้างบนสุดเพราะเราไม่ได้ยุ่งกับมัน ล็อกมันไว้เหมือนเดิมโอเคคราวนี้เราก็มาจัดการในการเคลื่อนไหวคราวนี้เราก็ใช้นูในการ เคลื่อนดังนั้นเราก็ไป ที่ layer ของ นูอันที่ชื่อ light นะครับ คลิก stopwatch ที่ position ที่สองวิ เราคลิกที่ text ด้วย แล้วเราก็ไปคลิกเลือกที่ shadow เพราะว่า shadow เนี่ย เป็น layer ต่างหากไม่ได้ ไปเป็น parent อะไรกับใครนะครับ แล้วเราก็ ทำการเลื่อนก็คือใช้ คลิก แล้วก็เอากด command นะครับ คลิกเลือก บี ยู กด command ค้างไว้แล้วก็กด shadow นะครับ แล้วเราก็ ดันไป ที่ศูนย์ ศูนย์ แล้วเราก็เลื่อน เลื่อนไป ออกไปนอกเฟรม นะครับ แล้วก็ เราลองกลับมาดู นะครับ แต่ให้สังเกตว่าปัญหาตอนนี้ ในก่อนที่หนึ่งวิเนี่ยไอ้ โลโก้เนี่ยมันไม่ติดมาด้วยนะครับ เราก็แก้ไขโดย ไปที่ศูนย์ ศูนย์แล้วเราก็ไปคลิกเลือกที่ ตัวโลโก้ บี ยู Text แล้วเราก็เลื่อน เข้ามาหน่อย นะ เราก็เช็คดู อ่า ตอนนี้ก็ มาละ มาหยุด นะ โอเค โอเค เสร็จ ตอนนี้ก็คือ หมุนเข้ามา แล้วก็มาหยุดที่สองวิใช่ไหมครับตอนนี้ การวิ่งให้มันดู สนุกแล้วก็ดู น่าตื่นตื่นเต้นนิดหน่อยก็ให้มัน วิ่งมาด้วยความเร็ว เพราะงั้นเราก็ไปจัดการ ให้มันเหมือนยกล้อเข้ามา ก็ ไปจัดการที่ ก่อนที่จะถึงสองวิเนี่ย เราก็โรเตทมันสัก ห้า สาม หกเหรอห้า มันยกให้มันยกล้อขึ้นมานะครับหรือหก ก็ลองดู อ่ะหกก็ได้นะครับ แล้วก็ คลิก ให้จดจำว่า วิ่งเข้ามา แล้วดันกลับไป ดันออกอีกหน่อย เมื่อยกล้อแล้วเนี่ยมัน นิดนึง โอเค งั้นตอนเริ่มมาก็จะมาที่ ศูนย์ก่อนแล้วค่อยมา ยก เมื่อยกเสร็จ ก็กลับมา ที่ศูนย์ใหม่เพื่อที่จะพอหยุดแล้วก็ ตัวก็ลงมา เท่ากับลงมาปึ้งนะฮะ ปึ้ง ตอนนี้ถ้าจะให้สวยงามกว่านั้น มันก็ควรจะเมื่อมีน้ำหนักนะครับลงมามันก็จะต้องด้วยความเร็วเนี่ยมันก็ต้องโยกซ้ายโยกขวาตามปกติ นะครับเราก็ไป จัดการ ให้มันนุ่มนวลกว่านี้ในการลงก็ไป ปรับ ในนูของ ฝั่ง left ก็คือฝั่งซ้ายนะครับเพราะว่าฝั่งซ้ายเนี่ยมัน control ฝั่งขวาทั้งหมด นะก็ไป ที่ rotation เอาสัก ก็ต้องเป็นศูนย์ก่อน นะครับ แล้วก็เลื่อน time frame ไปนิดนึง ใส่สักลบสอง นะ เท่ากับว่า มาด้วยความเร็ว ตึ้ง เยอะนิดนึง แล้วก็ลงมาอีกทีนึง ก็กลับไปเป็นศูนย์ โอเค เสร็จแล้ว ให้นุ่มกว่านั้นเราก็ไปจัดการที่ ขวาอีกนิดนึงนะครับ ก็เริ่ม ให้ มา keyframe ตรงนี้ให้ศูนย์ แล้วเลื่อนไปหน่อย แล้วก็ ใส่ตรงนี้สัก เท่าไหร่ดีจุดหก โอเค แล้วกลับมาที่เดิมก็คือศูนย์งั้นเราก็ใช้ copy ก็ได้แล้วก็มา paste ตรงนี้ เราก็เท่ากับว่า วิ่งเข้ามา โอเคคราวนี้ถ้าสังเกตก็คือ เงามัน ไม่ตามให้เนียนก็ ดูสิ shadow อ๋อโอเค งั้น shadow มันมีเหลื่อมนิดนึง นะครับมันคือมันนำนำมาก่อน ใช่ไหมคราวนี้ตรงนี้ มันต้องมาพร้อมกับขวด งั้นเราก็กลับไปแก้ ก็คือ ที่ shadow แล้วก็ให้มันอ๋อว่าเมื่อกี้เราไปเลื่อน เลื่อนขวดขยับไปอีกแต่ว่าเราไม่ได้เลื่อน นั่นด้วย ใช่ไหม ใช่เพราะเราไปขยับที่นูของไลท์ ตอนนี้ดู อ่ะมาแล้วมาพร้อมกันแล้ว โอเค คราวนี้ โอเคเมื่อ ได้แล้วด้วยความเร็ว แต่ถ้าเราให้สวยมากขึ้นมันควรจะวิ่งมาเร็วนะครับ แล้วก็มามาหยุดชะลอชะลอหยุด เพราะงั้น สิ่งที่ เราควรจะทำก็คือ move ให้มันช่วงนี้มันเร็วนะครับเราลงมาช้า ก็ ไป ลากกลุ่มที่ของ position แล้วก็ของโอเค ไปที่โอเค <laughs> ลืม ก็ลากคุมนะครับแล้วก็คลิกขวา ไป keyframe assistant คลิก easy ease ก็คือ เอฟ ไนน์ แล้วตัว ไอ้ diamond ก็จะเปลี่ยนเป็นเหมือนฐานนะครับ รวมถึงของตัว light นี้ด้วย คลิกขวา keyframe assistant easy ease F หรือ เอฟ ไนน์ โอเค คราวนี้ ขั้นตอนก็คือเราก็ เมื่อ แน่ใจว่าตรงนี้เป็นที่เราเลือกเป็นสีน้ำเงินแล้วทั้งสอง layer นะ ก็ไปที่กราฟตัวนี้ นะครับ แล้วเราก็ จัดการก็คือไปดูที่คลิกที่เมนู คลิก choose graph type ให้ชัวร์ว่า คลิกติ๊กเลือกอันที่เป็น edit speed graph นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้เมาส์ลากคลุม เสร็จมันก็จะมีแขนออกมานะครับ คราวนี้เราต้องการให้มันมาเร็วช่วงแรก แล้วมาช้าเราก็ ใช้ปรับ ตัว แขนสีเหลือง ดันเข้าไป นะครับเท่ากับ speed ข้างบนเนี่ยขึ้นมาจะเร็ว แล้วก็จะหน่วงก็คือลงมาช้าจนหยุด นะครับ คราวนี้จะกลับไปดูเราก็คลิก กราฟอีกทีหนึ่ง ให้กลับมาที่เมนู ไทม์ไลน์เหมือนเดิม อ่ะแล้วคราวนี้ลองดูว่า มันเร็ว มันจะมาเร็วแล้วก็มาช้านะครับ โอเค ที โอเค ก็ น่าจะใช้ได้ ดูเหมือนจริง โอเค โอเคคราวนี้ ก็ ทำให้มัน สนุกกว่านี้ก็ คือ เมื่อมาหยุดปุ๊บก็ให้มีแสงเงาพาดจากซ้ายไปขวา เราก็ โดยการที่จะไปเรียก กราฟิกเอเอฟเฟกต์ตัวหนึ่ง ก็ไป คลิกเลือก ซี ซี โอเค เลือก Light Whip Light Whip อันนี้ลากคลิกแล้วก็ลากลงมา วางที่ layer ของขวดก็คือ bottle นะฮะแล้วก็ มันจะขึ้นจุด ขึ้นจุดตรงนี้มา แล้วก็ ถ้าดูเนี่ย มันก็จะ เงานะครับพาดมานะครับ อันนี้ มัน auto มาเซตตรงกลางเราไม่อยากให้ได้อย่างนั้น เราก็ มีศูนย์ ใช่แล้วก็ อ๋อย้ายมันมาก่อน ย้ายมาข้างนอก ถ้าตรงนี้เรา ศูนย์ โอเค ตอนนี้ เมื่อมา เมื่อมาจอดตรงนี้ปุ๊บหยุดปั๊บ ที่สามวินาที ก็ค่อยให้ แสงเงามันเริ่มทำงาน ก็ไป คลิกที่เมนู Bottle ไปที่ ซี ซี คลิกเลือกที่ Center แล้วก็ ไปถึง เกือบหนึ่งวิมันก็เอาเร็วหน่อย ก็ใกล้ๆเกินครึ่งนิดหนึ่ง เราก็ย้าย มันมา ฝั่งนี้ก็คือให้เลยพ้นมานะครับ เลยพ้นมา พ้นขวดมา แล้วเรามาดู มาแล้ว โอเค ก็ลองเช็คดูอีกที ก็เข้ามา อ่า เสร็จไอช่วงที่ขึ้นตรงเนี้ย มันน่าจะ ขึ้นมาแล้วก็ควรจะต้องมียี่ห้อ นะครับมีเทคลอยขึ้นมาว่า สินค้ามีโลโก้ขึ้นมามีราคาขึ้นมาหรือวางจำหน่ายที่ไหนอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็น information ก็ลองทำดูนะครับว่า Product ที่เป็นรูปถ่ายรูปเดียว เราทำให้เกิด การเคลื่อนไหวโดยการ หมุนแล้วก็เข้าเฟรมมา แล้วก็หยุดนะฮะ ให้ดูคล้ายสมจริงหน่อยคือมี น้ำหนักโมเมนตัมโยกซ้ายโยกขวา นะครับ โอเคตอนนี้ก็เราก็ลองทำดูครับ